สถานการณ์และการจับตาดูหลังจากนี้เนี่ยนะครับเพราะพรุ่งนี้เราจะเอาทูตลงพื้นที่ที่สุรินทร์เหมือนกันขณะเดียวกันวันนี้เขมรเขาก็เอาตัวแทนเจ็ดประเทศลงไปดูแล้วเหมือนกันเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการตั้งคำถามหาว่าเราไปลุกล้ำที่สระแก้วแล้วก็หาว่าเราไปปิดหมู่บ้านอันนี้ทวนนะแต่เริ่มต้นผมเอาท่านแม่ทัพก่อนวันนี้เพราะท่านคือคีย์แมนคนสำคัญคือวันนี้เองเนี่ยทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่สองคุณผู้ชมครับท่านเองเนี่ยวันนี้เห็นบอกว่าไปที่โรงเรียนสาธิตใช่ไหม
ค่ะ อืม
และท่านเองก็ไปเจอกับเด็กนักเรียนมันก็มีมุมหนึ่งน่าสนใจตอนที่ท่านไปบรรยายให้กับเด็กนักเรียนฟังเนี่ยนะฮะเอาอันแรกก่อนเลยคุณผู้ชมฮะถ้าเราย้อนกลับไปภาพทหารเราที่ได้รับบาดเจ็บและมีการวางทุ่นระเบิดภาพของทุ่นระเบิดที่มีการเก็บกู้ได้อย่าลืมนะว่าการประทะครั้งแรกเลยเนี่ยเพราะทหารเราเจ็บถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องจำเป็นที่ต้องตอบโต้เขาแล้วแล้วครั้งนี้ทหารเราเจ็บอีกแต่เราติดข้อตกลงสิบสามข้อเราก็เลยขยับอะไรยังไม่ได้ยกเว้นอย่างเดียวก็คือต้องแจ้งนานาชาติปรากฏว่าวันนี้ท่านพูดถึงเรื่องกรณีที่ทหารของเราเองเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บและยังรวมถึงกรณีเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับการขอสนับสนุนจากรัฐบาลเรื่องเกี่ยวกับรถหนามถ้าจำกันได้คืออันแรกเลยเรื่องรถหนามท่านก็บอกว่ารัฐบาลสนับสนุนและขอยืนยันว่าเราคุมพื้นที่ได้มากขณะเดียวกันเรื่องทุ่นระเบิดท่านเนี่ยพยายามจะบอกว่ากรณีนี้เราจะต้องชี้แจงนานาชาติถูกไหมฮะเพื่อให้นานาชาติเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยเขาผิดข้อตกลงที่ทำเอาไว้เดี๋ยวขอฟังเสียงช่วงที่หนึ่งของท่านแม่ทัพก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมีนัยยะตามแนวชายแดนอีกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พวกเราคงจำได้ วันแรก ที่มันจะเกิดเหตุการณ์ มันจะมีพี่น้อง เยาวชนคนไทยกับเขมร นัดเจอกันที่ปราสาทตาเมืองธม พวกเราคงจำได้ มันมีเหตุการณ์หลายอย่าง Facebook ด่ากันบ้าง ไปแสดงออกที่ปราสาท ทั้งคนเขมร ทั้งพี่น้องคนไทย ปลุกระดมกันทั้งสองฝ่าย และปราสาทตาเมืองธมนี้ เป็นปราสาทที่ เปิดให้ กัมพูชาได้ขึ้นมาเยี่ยมชม เก้านาฬิกาถึงบ่ายสาม ทุกวันเป็นข้อตกลงมานานแล้ว ของรัฐบาลในอดีต แม่ทัพไม่มีอำนาจในการปิด ถ้ามันไม่มีเหตุวิกฤต ถือว่าเป็นความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศ และประเทศกัมพูชาก็ไม่ยอมรับว่า ปราสาทตามันทมนี้เป็นของไทย เห็นไหมครับมันก็เลยเขามองว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชาเช่นกัน มันก็เลย มีปัญหาแบบนี้
ครับอ่ะผมขอไปวรรคสำคัญเลย
ค่ะ
วรรคสำคัญที่ท่านพูดคือพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องกรณีที่ทูตเนี่ยจะลงพื้นที่ที่สุรินทร์และท่านก็ประกาศเลยนะฮะวันนี้ว่าท่านจะไม่ถอนทหารขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการหมายหัวเพราะท่านกำลังจะเกษียณมันมีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะเมื่อมีการถามว่ากัมพูชาจะล็อกเป้าหรือหมายหัวท่านแม่ทัพภาคสองหลังเกษียณหรือไม่ปรากฏว่าแม่ทัพก็เลยตอบว่าผมก็หมายหัวเขาเหมือนกันขอฟังเสียงตัวนี้นะฮะทีมงานเปิดเสียงขึ้นมาครับ
ไม่เหนื่อยครับ สิงขอน ลุงแม่ทัพไม่เคยเหนื่อย ต่อการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งเป็นไข้ ไม่มีเวลาที่จะไปคิดอย่างอื่น ไม่มีเวลาที่จะไปทะเลาะกับคนในประเทศ มีเวลาอย่างเดียวคือ ไล่อริราชศัตรูออกจากแผ่นดินไทยเท่านั้น ไม่เหนื่อย ถ้าแม่ทัพเหนื่อย ใครจะมาทำหน้าที่ ถ้าแม่ทัพท้อแท้ ใครล่ะจะมีเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าแม่ทัพไม่เข้มแข็ง ลูกน้องจะทำยังไง ถ้าแม่ทัพไม่เป็นผู้นำ ผอพลผู้การผู้พันเขาจะพึ่งใคร เพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อยไม่มี มีแต่พร้อม พร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนคือพวกเรานี่แหละ ปรบมือให้เพื่อนนะครับ หลวงพ่อไม่เหนื่อยนะลูก
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมายหัว
ไม่เหนื่อยครับ ลุงแม่ทัพไม่เคยเหนื่อย ต่อการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินเอาตะข่ายกั้นโดอ๋อเราปรับไปแล้วครับปรับในการเฝ้าตรวจ ระยะไกลแล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษ แล้วก็ใช้โดรนตรวจสอบแล้วด้วยการวางลวดหนาม ก็เรากันไว้ก่อนครับเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ล้ำเขตไทยมา
ไม่ได้ล้ำครับไม่ได้ครับเขาก็กั้นในในส่วนที่ตั้งเขาอ๋อเป็นเรื่องของสังคมมากกว่าครับผมปฏิบัติหน้าที่ตาม ราชการผมวันที่สามสิบกันยาผมก็จบภารกิจ ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถือว่า พี่น้องประชาชน ให้กำลังใจครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไป ผมมั่นใจแม่ทัพท่านใหม่ครับผู้การทหารบกแล้วก็ผู้บัญชาน่าจะ เลือกเลือกคนที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ กองทัพสร้างคนมาทดแทนได้อยู่แล้วครับเราก็ เราควบคุมอยู่แล้วครับไม่ไม่ถอนทหาร เราก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ เป็นเรื่องของทางรัฐบาลครับของเราก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไม่มีปัญหาอะไรก็ปกตินะครับ เขาก็มีการเตรียมพร้อมในส่วนของเขาก็ปกติ เขาก็ไม่ประมาทเหมือนกันดีขึ้นครับก็มีส่วนหนึ่งที่เขามาเก็บ มาเก็บถ้าอยู่ฝั่งเราเราก็ เราก็เก็บให้ส่งคืนเขา ถ้าอยู่ฝั่งเรานะครับถ้าอยู่ฝั่งเขาเขาก็ทยอยขึ้นมาเก็บเขาล็อกอยู่แล้วครับ
หมาย หมายหัวเอาไว้หลังหลังเกษียณ
ผมก็หมายหัวเหมือนกัน ผมก็หมายหัวเขาเหมือนกัน
เอคุณผู้ชมฮะที่ให้ฟังคราวนี้เพราะล่าสุดสระแก้วขอดูภาพสระแก้วหน่อย
ค่ะ
ที่ทำไมต้องบอกว่าเขมรเนี่ยตอนนี้มันเริ่มจะเหมือนกับเริ่มจะมาป่วนเราเรื่อยๆถูกไหมฮะแล้วสระแก้ววันนี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือการขึงลวดหนาม
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้ทางฝั่งของนานาชาติตัวแทนของเขาเนี่ยมีเจ็ดประเทศอย่างที่เล่าไปเนี่ยนะฮะเขาพาตัวแทนผู้สังเกตการเจ็ดประเทศเนี่ยไปดูแล้วเขาก็หาว่าเราเนี่ยไปลุกล้ำซึ่งเอาแหละอันนี้อธิบายไปแล้วตั้งแต่ช่วงลุยชนข่าวหนึ่งเดี๋ยวขอเปิดภาพบรรดาป้าๆที่มายืนร้องห่มร้องไห้หน่อยดิฮะแล้วก็เหมือนกับมาวิงวอนบอกเนี่ยว่าไทยเราเนี่ยไปปิดที่ของเขาถูกไหมเม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้นานาชาติเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดนี่เห็นไหมครับป้าๆเนี่ยที่มาร้องห่มร้องไห้คือพรุ่งนี้เราต้องเอาโอกาสนี่แหละคุณผู้ชมฮะอธิบายเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพูดกันแบบถ้าเป็นภาษาของเราคือประจานให้เห็นว่าคุณกำลังทำอะไรกับประเทศไทยไม่แปลกนะฮะอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเวลาคนของเราร้องไห้ก็มีถูกไหมแต่ของเราเนี่ยโดนระเบิดปั๊มจำได้ใช่ไหมส่วนของเขาเนี่ยอ้างว่ามาปิดที่ดินเขาทั้งที่มันคืออธิปไตยของไทยแล้วยุทธศาสตร์ที่วันนี้กองทัพชี้แจงก็คือการขึงบังเกอร์การทำรั้วลวดหนามเพราะเรากั้นอธิปไตยเราไม่ให้คุณลุกล้ำเข้ามา ล่าสุดพรุ่งนี้จะเป็นนาทีของเราบ้างที่เราจะต้องออกไปอธิบายคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะพรุ่งนี้เลยเนี่ยจะมีกำหนดการคณะทูตนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองขึ้นเพจกำหนดเวลาอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ยนะฮะพรุ่งนี้คณะทูตเนี่ยเขาจะลงในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์โดยจริงๆแล้วเนี่ย มีกำหนดการด้วยเอาขึ้นเพจให้ดูสักนิดหนึ่งฮะเร็วหน่อยฮะเอาขึ้นเลยฮะนี่เมย์แล้วจะไปที่ไหนอะไรยังไงเราก็เอาตรงนี้อธิบายเขา
ค่ะซึ่งจริงๆนะคะการประชุมเออมันจะมีคณะทูตที่ลงพื้นที่ค่ะก็ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนหรือ อาร์ บี ซี ใช่ไหมคะก่อนที่จะมีการพูดคุยระดับกองทัพก็คือ จี บี ซี ปลายสิงหาคม หกแปด แต่ว่ากำหนดการพรุ่งนี้ที่ลงที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือ สิบห้า สิงหาคมเนี่ยนะคะก็จะมีว่าแต่ละช่วงเวลาจะไปไหนอย่างไรบ้างตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ เก้าโมงเช้าถึง เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีค่ะจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลพนมดงรักและบ้านเกษตรสมบูรณ์ที่อำเภอพนมดงรักนะคะจากนั้น สิบโมงสิบเอ็ด สิบโมงสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดโมงค่ะจะไปที่บ้านจโรกตำบลด่านอำเภอกับเชิงค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงสิบนาทีจะไปที่บ้านตาโส ตำบลบ้านพลวงอำเภอปราสาทนะคะแล้วก็เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามยี่สิบห้านาทีค่ะจะไปที่วิทยาลัยการอาชีพและบ้านไทยสมบูรณ์ที่อำเภอสังขะค่ะ
นี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ช่วยทูตกับทูตเนี่ยเคยมาของเราที่ศรีสะเกษจำได้ใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันคือมันก็ติดกันเลยของเขาเนี่ยพาไปสระแก้วของเราเนี่ยไปสุรินทร์ถูกไหมเมย์และเราจะไปดูจุดที่เราเนี่ยโดนโจมตีคือมันมีมุมหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือว่าวันนี้ตอนที่เดี๋ยวค้างกำหนดการเอาไว้ให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะฮะประเด็นคืออย่างนี้วันนี้ท่านแม่ทัพไปเจอกับเด็กๆแล้วผมอยากให้ฟังท่านแม่ทัพพูดอยู่ตัวหนึ่งท่านพูดนอกจากว่าเอาล่ะคุณจะหมายหัวผมผมก็หมายหัวคุณและเราจะไม่ถอนกำลังมันมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะท่านแม่ทัพกำลังอธิบายบอกว่าแผ่นดินของไทยเนี่ยเรายึดคืนมาเกือบหมดโดยใช้เวลาห้าวันสี่คืนแม่ทัพนะฮะที่ไปพูดคุยวันนี้กับบรรดาเด็กนักเรียนและท่านพูดถึงภูมะเขือท่านบอกว่าที่ภูมะเขือเนี่ยได้ที่ดินคืนประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูภูมิทัศน์ภูมะเขือเนี่ยที่ท่านแม่ทัพไปปักธงหรือแม้แต่เสวินไทยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ที่ขึ้นไปสำรวจตรงภูมะเขือจุดนี้ก็สำคัญนะฮะท่านแม่ทัพบอกเรายึดคืนมาได้หนึ่งตารางกิโลเมตรและเป็นจุดสูงมีทัศนียภาพดีซึ่งมีอีกหลายพื้นที่เรายังยืนหยัดในหลักเส้นเขตแดนของเราการประทะกันเป็นเรื่องธรรมดาต้องบาดเจ็บล้มตายแต่ฝั่งเราสิบห้าวีรชนเราต้องสะดุดีเพราะเขาเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญกำลังจะบอกให้ดูภูมิเขือเพราะอะไรรู้ไหมฮะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขมร
อืม
หมายจะเอากลับไปให้ได้แต่เราก็ให้ไม่ได้เพราะมันคือที่ดินของเรา
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าเพจอาร์มี่ลงเอาไว้โดยเป็นภาพล่าสุดลวดหนามมั้งที่มีการขอกันอะ
อืม ค่ะ
ขึงปิดภูมะเขือมันหมดเลยฮะ ขึ้นภาพหน่อย ที่เพจอาร์มี่ลงเอาไว้ที่ภูมะเขือนี่ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
นี่คือทัศเขาเรียกอะไรทัศนียภาพหรือภูมิศาสตร์ลักษณ์เอ๊ะรู้สึกมันจะมีภาพที่ต้องเห็นอ่านี่ลวดหนามใช่ไหมเนี่ยมันเล็กๆๆๆเนี่ยฮะนี่อันนี้คือภูมะเขือเป็นจุดที่ท่านแม่ทัพบอกว่าเราต้องยึดกลับมาให้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดด้านบนหน้าผาซึ่งแต่ก่อนถ้าจำกันได้ก็คือเป็นจุดที่ทางด้านของเขมรเขาสร้างกระเช้าขึ้นมาแล้วตอนหลังเนี่ยเราไปทำลายแล้วเราก็ไปปักธงชาติไทยอยู่บนภูมะเขือแล้วก็ยืนยันว่ามีการยึดตรงนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก่อนหน้านี้ผู้พันเบิร์ตก็ถ่ายคลิปว่าเนี่ยพื้นที่ของเรา
อืม อ่าใช่ แล้วนี่ก็เลยทำให้เห็นว่าวันนี้พอท่านแม่ทัพพูดเรื่องภูมะเขือกับน้องๆนักเรียนเราก็มีภาพจากทางกองทัพที่บอกว่าอันนี้เรายึดไว้หมดแล้ว
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งตารางเอ่อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมต้องเช็คภาษาของท่านหน่อยผมพูดผิดมันเป็นเรื่องอาณาเขต เห็นบอกว่าหนึ่งตารางกิโลเมตรใช่ไหม
ค่ะ
นี่ซึ่งท่านบอกว่าเรายึดตรงนี้เอาไว้ได้หมดแล้วและซ้ายมือคือล่าสุดนะฮะที่มีการเผยแพร่เห็นไหมฮะข้างล่างคือของเขา
อืม ค่ะ
ข้างล่างคือพวกเขาที่กำลังสร้างเขาเรียกอะไรนะคูเลตใช่ไหม
ค่ะ
นี่